คลิปเดียวมันลงได้ทั้งสองหมอง ครับวันนี้ก็วันที่30 ธันวา
พฤศจิ
โอพฤศจิกา
อันไหนก็ครับ
น้ำตก น้ำตกน้ำตก
อ๋ออ๋อ
ปักอยุหันจานค้างพี่หน่อย
ปักอยู่ข้างคลองได้
นะครับ ก็เลยสิมาขอโชคขอลาภปู่ก็คือว่า มือแรงนี่สิไล่โซ3 ทุ่มอีกเที่ยหนึงแล้วก็มื้ออื่นนี่ ก็เป็นมื้อสันวันดีครับ เป็นมื้อที่เลขสิออก ก็เลยต้องมาพึ่งบารมีปู่ให้ปู่ให้ย่าให้ปู่เวท สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกพระองค์ซอยกันเด้ออาจารย์นอตตี้ก็สิมาขอโชคขอลาภเป็นโค้งสุดท้ายเด้ออ่ะ เอาไล่นอนดีกว่า เด้ออาจารย์ก็จะทั้งขอทั้งทายที่กัน นะครับ อ่ะกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามา สวัสดีทุกคนที่เข้ามานะครับเด้ออยู่กับอาจารย์นอตตี้มื้อนี้กะวันที่30พฤศจิกายนมื้ออื่นเลขสีออกนะครับ อาจารย์เลยมาขอโชคขอลาภจากปู่องค์ดำปู่เวทและก็องค์ญามณีจันทาเด้อ ว่าด้วยกายวาจาจิตตังอหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราช วิสุทธิเทวาปู่เชมิ พระนางมณีจันทา มนตานะครับ วิสุทธิเทวาปู่เชมิตุติยัมปีกายวาจาจิตตังหังวันทานาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปู่เชมิทติยัมปีกายวาจาจิตตังอหังนาคาธิบดี องค์ดำแสนสิริจันทานคราชวิสุทธิเทวาปู่เชมิเมตตัญจมหาลาโภปิโยนาคขันปริตัง เมื่อนี้ลูกอาจารย์น็อตตี้นายณัฐพงศ์สุภพิษเด้อเจ้าของสำนักผู้ใหญ่อ่อนนอตเข้ามาขอโชคขอลาภ สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทุกองค์โดยเฉพาะปู่องค์ดำองค์ปู่เวท องค์ยามณีจันทร์ ขอโชคลาภในมืออื่น คือวันที่1 ธันวา 2566 ลูกขอให้เลขชุดเน้นเอาเขาชุดเน้นกันมีซื้อหยังไงมีเก้ามี93มี98มี38มี91สามตัวมี938กับ193หรือถูกปู519แต่ลูกเน้นไปที่ชุด93 98 38แล้วก็91ให้ออกในชุดนี้ ลูกสีน้ำผลไม้เก้าอย่าง4ชุดดอกกุหลาบ99ดอกที่ชุดถวายปูงหนับปุยดอกยางมณีจันท่า ถ้าเขาสามโตลูกถวาย8ชุดเลย เดี๋ยวลูกอะ ที่ถวายหอกอนันตเศษให้ปูอีก แล้วก็ลากลำโพงแห่ให้ปูอีกพาพี่น้องไปแห่ตะหนามเพื่อมาล้านฟุตบอลแล้วเขามากราบไหว้ปูอีก ขอให้ปูเปิดเมตตา มอบโชคลาภให้ลูกแล้วก็ทุกคนอย่าให้ขายหน้าขายตาเพิ่นคนมาหลายพี่น้องเบิ่งหลาย เฮาต้องเฮ็ดให้เพิ่นได้เห็นเด้อตอนนี้เหลือแต่คนศรัทธาเด้อปู่เด้อสาธุบ่ได้มีปู่เด้อเมตตาเด้อโชคลาภเด้อ ไหว้ปู่แล้วก็เจ็บหนักเอิกเด้อปู่ตอนนี้ เจ็บหนักเอิกแห้งอะให้ปู่เมตตาให้ย่าเมตตาให้ปู่เวทเมตตาเด้อสาธุสาธุมื้อแลงลูกสิไลฟ์สดเด้อสาธุปู่เอ้ยปู่ย่าเด้อสาธุครับ เจ็บหนักเอิกเลย ไปกินยากันอ่ะ